สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ <laughs> มาทุกวันนะครับเจอกันทุกวันเลย นะครับมีหน้าที่หาพระมาทุกวัน นะครับก็ พระที่หามานี่ก็อาจจะมีถูกใจกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้างนะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการในการเล่นพระในการ เล่นของเก่า นะครับ คือบางครั้งเนี่ยนะครับ ในการดูพระเนี่ยผมดูอย่างหนึ่งอีกหลายๆท่านดูอีกอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ส่วนตัวในการดูพระเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ได้ถามใคร นะครับใช้ใช้พินิจพิจารณาตัดสินใจเองนะครับในการเช่าพระซื้อพระ นะครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบางครั้งนะครับ นะพระที่เช่ามาอาจจะมีถูกใจคนนั้นบ้างไม่ถูกใจคนนี้บ้างนะครับอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับผมก็ไม่ได้มาชี้ตำหนิตำหนิเก๊แท้ให้ฟังอะไรขนาดนั้นนะครับผมแค่มาเล่าให้ฟังว่าพระแบบนี้นะครับนะเป็นหลวงพ่ออะไร นะครับโซนเนื้อเป็นแบบไหน นะครับอย่างนี้เอ่อ สร้างปีอะไร นะครับ ต้องตีลงทางไหนอะไรประมาณนั้นนะฮะนะครับก็รู้บ้างไม่รู้บ้างฮะเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้รู้ไปซะทุกอย่างขนาดนั้นนะครับเนาะ บางท่านก็ เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถก็อาจจะรู้เยอะหน่อยนะครับ หลายๆท่านก็เป็น เซียนใหญ่เป็นอะไรก็ว่ากันไปเนาะส่วนผมไม่ใช่เซียนใหญ่ผมเป็นเซียนตัวใหญ่ นะครับเป็นเซียนตัวใหญ่นะครับมีคำว่าตัวอยู่ตรงกลางอยู่ <laughs> เป็นแค่คนชอบเล่นชอบสะสมพระเครื่องนะครับเหมือนกันหลายๆท่าน นะครับหลักที่ผมใช้ตลอดเลยนะครับในการดูพระ นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับแต่ก่อนแต่ก่อนเวลาเล่นพระหลายๆท่านก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับหนังสือ เราก็จะซื้อหนังสือนะครับมาเปิดอ่านมาเปิดดู นะครับโอ้อย่างนั้นเขาเรียกพระอะไรอย่างนี้เขาเรียกพระอะไร ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับอ่านนะเป็นคนชอบอ่านหนังสือพระเป็นตั้งเลย นะครับหนังสือพระเยอะมากนะครับเยอะมากแต่ทุกวันนี้ก็พอมีโลกอินเทอร์เน็ตก็เลย ก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็เปิดจาก หน้าจอโทรศัพท์หน้าจอ เอ่อ iPad หน้าจอแท็บเล็ตหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้แหละนะครับเนาะ นะครับ แต่ก็ถ้ามีเวลาบางครั้งผมก็ไปเปิดอ่านดูนะอ่านเล่นๆเปิดดูผ่านๆนะครับ หา บางทีก็เปิดดูหน้าพระนะครับเปิดดูโอ้เราเคยดูมานานนั้นหนังสือเล่มนี้อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่าไหนวันนี้มาดูกันผมได้อะไรมาบ้างนะครับเนาะ อ่า วันนี้ ได้อะไรมาโอ้ได้เลี่ยมเงินมาชิ้นหนึ่งได้ตลับเงินมาชิ้นหนึ่งนี่เป็นตลับเงินนะครับนี่เป็นตลับเงิน นะครับตลับเงินเก่าตลับเงินหนาๆนี่แหละ นะครับ เป็นหลวงปู่สุขฮะ นะครับหลวงปู่สุขประภามณฑลเนื้อทองผสม หลวงปู่สุขนี้ท่านเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่ง มีชื่อเสียงค่อนข้างมาก นะครับเก่งแล้วก็มีชื่อเสียงค่อนข้างมากหลวงปู่สุข นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า นะครับแค่เอ่ยชื่อคำนี้ก็ แทบจะรู้จักแทบทุกคนอยู่แล้ววัตถุมงคลของท่านนี่มีราคาเล่นหาค่อนข้างที่จะแพงมาก นะครับ คือบางครั้งนะฮะ นะครับอะไรก็ช่างนะครับที่ ค่านิยมคนมีเนี่ย นะครับแล้วหายากเนี่ยราคาของก็จะแพง นะครับแต่บางอย่างหาไม่ได้เลยราคาก็ไม่ไปก็มีนะนะครับเนื่องจากไม่มีของหมุนเวียนในตลาดสังเกตไหมครับบางทีนะฮะพระนะครับเออทำไมพระองค์นี้เก่าจังทำไมไม่มีราคาเนื่องที่ที่ไม่มีราคานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะบางทีก็เซียนไม่ปั่นถามว่าทำไมเซียนไม่ปั่นเพราะว่าไม่มีไม่มีของให้หมุนเวียนนะครับไม่มีของให้หมุนเวียนก็เลยแบบ บางทีทำให้พระไม่มีราคาก็มีนะ แต่หลวงปู่สุขเนี่ยนะครับเป็นพระที่มีราคาวัตถุมงคลของท่านนี่ถือว่ามีจำนวนพอได้หมุนเวียนในตลาดอยู่ นะครับมีหลายพิมพ์มีหลายโซนมีหลายเนื้อเหมือนกัน นะครับแต่ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะคือเนื้อพวกนี้จะเป็นพวกเนื้อโซนทองผสม นะครับแล้วก็เป็นตลับเงินนี่เป็นตลับเงินเก่าฮะนะครับผมใช้ยางลบขัดเอาผมไม่ได้ล้าง ขัดนิดเดียวขับวืดเดียวก็ขาวละนะครับตลับเงินแล้วก็มีรอยจานนะตรงองค์นี้มีรอยจานบางๆนะครับมีรอยจานบางๆเลย ซูม คือถ้าไม่ใช้กล้องส่องพระช่วยเนี่ยบางทีก็จะดูยากนิดนึงนะครับ นะก็จะเห็นพอเห็นบ้างลางๆอะไรประมาณนี้ นะครับส่วนใหญ่ท่านก็จะจานพุทธเออเขาเรียกว่าไงนะจานพุทธมนต์โลกอะนะครับน่าจะประมาณนั้นแหละ นะครับจานแล้วก็วงกลมอ่ะท่านจะจานประมาณอย่างนั้น นะครับ <coughs> หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าดีทุกทางดีทุกด้านนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมโชคลาภชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วสุขฮะ นะครับชื่อท่านก็มงคลอยู่แล้วนะครับ นะฮะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็เป็นตลับเงิน สวยดีนะพระนะครับพระสวยดี นะฮะ เพราะว่าบางทีก็เราก็หาพระที่คิดว่าเราชอบอะนะครับเราชอบ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเวลาหาพระหลวงพ่อเดิมแล้วอ่านง่ายๆเนี่ยหลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับถ้าเจอเนี่ยผม ผมรู้สึกว่าพระพระที่อ่านง่ายๆเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระที่สวย นะครับบางองค์นี่อ่านไม่ออกเลยนะฮะไม่รู้เขียนหลวงพ่ออะไรแต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเดิม นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าอ่านง่ายๆเนี่ยอ่านอ่านแบบ สวยๆดูมันๆเนี่ยนะครับเห็นแล้วชอบเห็นแล้วยังไงก็ต้องเช่านะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้า นะครับหลวงพ่อเดิมฮะหลวงพ่อเดิมนี่ไม่มีใครไม่รู้จักอีกเหมือนกันท่านเป็นพระเกจิที่เก่งมากอีกท่านหนึ่งนะครับโอ้ นะครับเกจิเมืองไทยนี่เก่งๆเยอะมากเลยนะฮะเก่งๆเยอะมากนะครับเหนือใต้อีสานออกตกนี่มีหมดทุกจังมีหมดทุกภาคทุกที่เลย นะครับมีถึงต่างประเทศเลยนะฮะนะ <laughs> นะครับแต่เอาเอาเฉพาะในเมืองไทยนี่ก็โอ้โหสุดยอดละหลวงพ่อเดิมเนื้อปากก้านะครับโอ้หลวงพ่อเดิมนี่ก็ทุกสาย วัตถุมงคลท่านก็มีเยอะนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีเยอะ นะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์พวกเครื่องลงเครื่องรางก็มีนะ นะครับเครื่องรางอะไรก็มี องค์นี้ที่ผมถือนี่ครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะรูปหล่อเนาะรูปหล่อพ่อเดิมนะครับเนื้อปากก้า นะครับรูปหล่อพ่อเดิมเนื้อปากก้าสวยดีนะนะครับพระสวย นะครับอ่านง่ายๆหลวงพ่อเดิม นะครับสวยๆพระนะฮะ เอ่อ องค์นี้ องค์นี้กระแสโลหะเก่าดีจังเลยครับสมเด็จหลวงพ่อพรหมเอ่อสมเด็จหลวงพ่อพรหมฮะ นะครับสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ คือพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ย นะครับ หลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านเป็นเกจิที่ ที่ ผมว่าเป็นเกจิที่ถือว่า พระเครื่องท่านนี่มีราคา เอ่อไม่ธรรมดานะครับเล่นกันหลักหมื่นหลักแสนนะฮะนะครับพระเครื่องหลวงพ่อพรหมเนี่ย เล่นกันแพงนะ นะครับแล้วท่านก็ยังเป็น เขาเรียกว่าไงนะ เป็นพระที่มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังมาก นะครับแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะฮะศพท่านก็ยังไม่เน่าเปื่อยนะฮะยังได้รับการบรรจุไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับ แล้วก็สาธุชนได้มีโอกาส มานมัสการและขอพรนะครับ นะครับ ก็สามารถไปขอพรได้แหละ นะครับวัตถุมงคลท่านมีเยอะนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีเยอะแล้วก็มีราคาทั้งนั้นเลย นะครับมีราคาทั้งนั้นเลยฮะที่ผมถืออยู่นี่คือเอ่อเขาเรียกสมเด็จ สมเด็จ หลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ เนื้อทองระฆังฮะนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับสมเด็จหลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ นะครับ ถามว่าสวยไหมสวยดีนะครับกระแสโลหะมีธรรมชาติความเก่า นะครับกระแสโลหะมีธรรมชาติความเก่าส่องแล้วมันนะฮะส่องแล้วมัน นะครับโหสายเหนียวนี่ไม่เป็นสองรองใครนะหลวงพ่อพรหมนี่เหนียวเมตตานี่ นะครับพระเกจิแต่ก่อนแต่เก่านี่นะครับนะฮะโอ้โหเรื่องสายเหนียวนี่สุดยอดเลยเนาะ นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จหลังยันสิบนะครับสมเด็จหลังยันสิบ นะครับ เนื้อทองระฆังนะฮะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ สวย นะครับส่องแล้วธรรมชาติมีแบบความมันแบบดูแล้วมันดีอะนะครับพระ นะครับสวยดี องค์ต่อไปองค์นี้ นี่เป็นชินราช นะครับชินราชใบเสมา ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าฐานสูงนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าฐานสูงนะ นะครับ ถ้าฐานเตี้ยเนี่ยฐานปกติเนี่ยนะฮะตรงนี้จะไม่มีนะฮะจะมีแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้ปิดไปเลยฐานฐานตรงนี้ปิดไปเลย นะครับจะมีแค่ตรงนี้ นะครับแต่ถ้ามีตรงนี้เขาจะเรียกฐานสูงจะมีสองพิมพ์ฮะนะครับมีฐานสูงกับฐานเตี้ยนี่แหละนะครับแต่องค์นี้เขาเรียกพิมพ์ฐานสูง ชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับ นะครับเป็นพระ เอ่อที่อยู่ในชุด เบญจภาคีเนื้อชิน นะครับ เป็นจภาคีเนื้อชินนะฮะชินราชใบเสมาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย นะครับก็จะมีชินราชใบเสมามีพระล่วง หูยานลพบุรี ท่ากระดานแล้วก็พระมเหสวน นะครับเนาะ ชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับคำว่าเนื้อชินเนี่ยนะชินเนี่ยเด่นเด่นทางไหนครับชินนี่คือชนะ ฉะนั้นนะฮะ พระเนื้อชินนะครับพระเนื้อชินนี่คือเด่นเด่นเลยนะฮะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเลย เมตตามหานิยมโชคลาภตามมาอีกทีหนึ่งนะครับสายเหนียวนำหน้ามาเลยนะฮะสายเหนียวนำหน้ามาเลย นะครับพระเนื้อชินแขนโก้งโก่งดี ชินราชใบเสมานี้ก็สวยฮะสวย นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยพระ นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยหลังลายผ้า นะครับพระสวยดีนะนะครับพระสวยดีนะครับพิมพ์ฐานสูง นะครับองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานสูงนะฮะชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงจังหวัดพิษณุโลก นะครับ เอ่อสมเด็จ ผมได้สมเด็จเลี่ยมเงินมาองค์หนึ่งวันนี้ สมเด็จเลี่ยมเงินฮะ คือ เป็นคนชอบเล่นพระสมเด็จนะครับส่วนตัวนะครับคือถ้าเห็นเนี่ยนะฮะพอหยิบได้พอเช่าได้เนี่ยผมเอามาตลอดนะพระสมเด็จผมชอบ นะครับผมชอบนะครับแล้วองค์นี้ก็มีคาบมีเหมือนกับพระเขาเอ่อลงกุลงอะไรมานะครับอย่างนี้ก็ตีลงทางไหนฮะคนนี้ก็ตีลงทางมาขุมพรมปะ นะครับน่าจะตีลงทางมาขุมพรมเนาะนะครับพระสมเด็จนี่ นะครับคือบางครั้งเนี่ยนะครับผมก็ เอ่อ ไม่รู้จะตีลงทางไหนเหมือนกันผมบอกตรงๆเลย นะครับบางทีก็ไม่รู้จะตีลงทางไหนเหมือนกันเพราะว่าบางทีพระเนี่ยสร้างเยอะนะครับพระสร้างเยอะแล้วก็ สร้างพิมพ์เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ นะพิมพ์เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันถ้าไม่ใช่พิมพ์เอกลักษณ์จริงๆบางทีแยกยาก นะครับบางทีแยกยากนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จ นะครับพิมพ์เจดีอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เจดีแล้วนะครับขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมแล้ว สมเด็จพิมพ์เจดีฮะองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินสวยนะ นะครับโซนเนื้อพระแล้วท่านดูฮะเงินหนาหนานะครับเลี่ยมเงินหนาหนาดี <laughs> นะครับคนเลี่ยมก็โอ้โหเลี่ยมหนาดีจังเลยนะครับสมเด็จพิมพ์เจดีเลี่ยมเงิน นะครับ ก็คงต้องตีลงทาง บางขุนพรหมเนาะ <laughs> ตีทางนั้นแหละ นะครับเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน <laughs> หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดถ้าพิมพ์แบบนี้เนี่ยนะฮะผมดูน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะ นะครับถ้าพิมพ์แบบนี้น่าจะเป็นพิมพ์กลาง หลวงปู่ทวดก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ต้อพิมพ์เล็กพิมพ์พระรอดนะฮะพิมพ์เล็กก็พิมพ์พระรอดนะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ต้อพิมพ์พระรอดนะครับเนาะมี กี่พิมพ์หลายพิมพ์เหมือนกันนะแล้วแต่ละพิมพ์ก็แยกย่อยออกไปอีกต่างหากหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะครับ นะครับสุดยอดนะพระหลวงปู่ทวดนี่นะฮะเนื้อว่านอันนี้เป็นพระเนื้อว่านเนื้อว่านก็เป็นดินผสมว่านนะครับดินกากยักษ์ผสมว่านร้อยแปด นะครับ สุดยอดนะครับหลวงปู่ทวดพระนิรันตรายนะครับองค์นี้หลวงปู่ทวดครับ อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งที่ได้มาวันนี้นะฮะ คือพระพิฆเนศพระพิฆเนศนี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะครับหาติดตัวไว้หาติดบ้านไว้นะครับพระพิฆเนศนะครับ นะครับบางทีโชคลาภจะเข้ามาแบบเราไม่รู้ตัวนะครับความสำเร็จนะฮะหลายๆอย่างนะครับ เนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะบางครั้งนะครับบางครั้งเป็นของที่เรามองไม่เห็นนี่ เราก็ไปลบหลู่ไม่ได้นะฮะพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเห็นไหมครับบางที หลายๆท่านที่เขาประสบความสำเร็จนี่เขาตั้งศาลพระพิฆเนศไว้เบอร์เริ่มเลยนะครับหน้าบ้านแต่เราไม่ต้องตั้งขนาดนั้นก็ได้ครับเราเก็บไว้บูชาส่วนตัวของเรานะครับมีองค์เล็กองค์ใหญ่บ้างของส่วนตัวผมก็มีอยู่ ส่วนตัวผมก็มีพอบุพอได้บูชาไปนะครับ อ่ะวันนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ได้พระมาสักไม่เยอะมากนะได้พระมาไม่เยอะมากวันนี้ผมได้พระมากี่องค์เอง เจ็ดองค์นะ <laughs> แต่ก็พอได้มา ถ่ายคลิปพอได้มาคุยกันนะครับเนาะ อย่างแรกแล้วนะฮะผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับเซียนตัวใหญ่ก็ หวังว่านะครับคลิปที่ทำทุกๆคลิปนะฮะ นะครับคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ นะครับ หลายๆท่านอาจจะ มีพระแล้วไม่รู้จักพิมพ์พระเขาเรียกอะไรอะไรยังไงมาดูมาดูคลิปผมก็อาจจะพอได้ประโยชน์บ้างนะครับ เนาะแล้วก็อาจจะมาฟังผมคุยมาฟังอะไรนะครับก็ ฟังเพลินๆไปนะครับอย่างไรแล้วนะฮะผมขออวยพรในทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะครับท่านใดยังไม่กดก็กดให้ผมด้วยนะครับ นะฮะ ขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ คลิปนี้นะครับผมเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ